กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนคือว่าผมได้สั่งเก้าอี้มาใหม่ครับผมทุกคนนี่ แต่ก็สั่งมาใหม่เท่ปะ เก้าอี้นะเก้าอี้สวยปะ ผมเป็นคนชอบสีดำนะผมทุกคนผมรู้สึกว่าสีดำมันเข้ากับผมมากเลย ผมรู้สึกว่าอะไรที่มันดำๆมันเข้ากับตัวผม แต่บางทีผมเปลี่ยนก็บางทีก็เราก็มีบางวันเราก็เปลี่ยนพวกสีขาวสีน้ำตาลอะไรบ้างครับทุกคนนี่ทุกคนคือว่าผมจะพาทุกคนมาดูต้นไม้ ผมได้ทำการเอาต้นไม้ฟอกอากาศมาไว้ที่ห้องนะผมทุกคนสองต้นเลยนะผมทุกคน แต่ก่อนผมเอามาไว้เยอะมากหลายต้นมาก แต่พอดีว่าผมย้ายห้องมา ผมก็เลยได้ทำการทิ้งหมดเลย ต้นไม้ที่ผมเคยซื้อมาอะไรเพิ่งมาบางทีทิ้งบ้างมันตายบ้างแต่ทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูต้นไม้ฟอกอากาศของผมที่ผมได้ทำการเอามาใหม่ครับผมทุกคน โอ้พระเจ้า นี่ทุกคนดู นี่ เจ๋งปะ ทุกคนว่ามันเจ๋งปะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากได้อะไรที่ฟอกอากาศนะเพราะว่าเผื่อเรา ไม่รู้อ่ะอยากเอาต้นไม้มาปลูกอยากมีธรรมชาติอยู่ในห้องบ้านครับผมทุกคน แต่ผมจะบอกทุกคนว่าผมมีต้นเศรษฐีเงินน่ะอยู่ด้านหลังนะแต่ผมยังไม่ค่อยได้ดูแลยังรู้ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนดินเลยทุกคนอยู่ด้านหลัง เนี่ยมันอยู่เนี่ยทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้เห็นปะแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนดินเลยผมทนนานมากเฮ้ยทุกคนแต่มันทนมากมันอึดมากมันตอนนี้มันเริ่มสวยแล้วก็โตมากเลยทุกคนอยู่ดูอยู่ด้านหลัง ทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคน